คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตของคุณติดอยู่กับลูปเดิมๆ พยายามกี่ครั้งก็ยังไม่ไปไหน ถ้าคุณพร้อมที่จะหลุดกรอบเดิมๆ และก้าวสู่ชีวิตที่ดีกว่า วันนี้ผมมี 10 กุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเคยล้มเหลวมากี่ครั้ง หรือรู้สึกว่าตัวเองยังดีไม่พอ คลิปนี้คือคำตอบสำหรับคุณครับ มาค้นพบวิธีที่คุณสามารถเริ่มต้นเปลี่ยนชีวิตได้ตั้งแต่วันนี้กันครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Empower Your Mindset พลังความคิดพลิกชีวิตทุกวัน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 10 กุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามทุกอุปสรรค และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม กุญแจดอกที่ 1 เปลี่ยนมุมมองเพื่อเปลี่ยนชีวิต เคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตของคุณติดขัดอยู่ที่เดิม บางสิ่งที่คุณต้องทำอาจจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนมุมมองครับ เหมือนกับการขับรถบนถนนที่มีหลายเลน บางครั้งการเปลี่ยนเลนเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้เราพบเส้นทางที่เร็วขึ้นและง่ายขึ้น มุมมองที่เปลี่ยนไปสามารถเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับชีวิตคุณได้ อย่าปล่อยให้ตัวเองติดอยู่ในเลนเดิมๆ กุญแจดอกที่ 2 เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนมุมมองแล้ว สิ่งต่อไปที่คุณต้องทำคือการยอมรับ และปรับปรุงตัวเองครับ ชีวิตก็เหมือนกับบ้านหลังหนึ่งที่เราต้องทำความสะอาดอยู่เสมอ การยอมรับตัวเองไม่ได้หมายความว่าคุณหยุดพัฒนา แต่มันคือการรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน และคุณต้องการไปที่ไหน เมื่อคุณยอมรับข้อดีและข้อเสียของตัวเองได้ คุณก็จะมีพลังในการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นครับ กุญแจดอกที่ 3 พลังของความคิดเชิงบวก หลังจากที่คุณเริ่มปรับปรุงตัวเองแล้ว สิ่งที่จะช่วยคุณก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจ คือพลังของความคิดเชิงบวกครับ ความคิดเชิงบวกนะครับก็เปรียบเสมือนกับแว่นตากันแดด ที่ทำให้เรามองเห็นโลกได้ชัดขึ้น และสบายตาขึ้นในวันที่แดดจ้า ความคิดในเชิงบวก สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหา ให้กลายเป็นโอกาสได้ครับ และนี่คือสิ่งที่จะช่วยให้คุณเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจครับ กุญแจดอกที่ 4 การสร้างนิสัยที่ดีเพื่อความสำเร็จ ในการเดินทางสู่ความสำเร็จ การสร้างนิสัยที่ดีเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ในการเดินทางสู่ความสำเร็จ เหมือนกับการสร้างบ้านครับ เราต้องวางอิฐทีละก้อน ทีละก้อน ทุกวัน นิสัยที่ดีเป็นเหมือนอิฐที่สร้างความสำเร็จในอนาคตของคุณ มันอาจจะดูเป็นงานที่ช้าและเล็กน้อย แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะพบว่าคุณได้สร้างบ้านที่แข็งแกร่งและมั่นคงไว้เรียบร้อยแล้วครับ กุญแจดอกที่ 5 การออกจากพื้นที่สบาย และเมื่อคุณเริ่มสร้างนิสัยที่ดีแล้ว อย่าลืมที่จะก้าวออกจากพื้นที่สบายของตัวเองนะครับ พื้นที่ที่สบายคือจุดที่ทำให้เราหยุดการเติบโต การออกจากพื้นที่สบายก็เหมือนกับการขึ้นบันไดที่สูงชัน มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย และไม่สะดวกสบาย แต่ทุกก้าวที่คุณก้าวขึ้นไป คุณจะเห็นวิวที่สูงขึ้นและกว้างขึ้น จงก้าวออกไป และคุณจะพบว่าคุณสามารถทำได้มากกว่าที่คิดครับ กุญแจดอกที่ 6 การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต เมื่อคุณก้าวออกจากพื้นที่ที่สบายแล้ว สิ่งที่สำคัญคือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต ก็เหมือนกับการที่มีแผนที่ เมื่อคุณรู้ว่าคุณจะไปไหน คุณจะไม่หลงทาง และจะไม่เสียเวลาเดินผิดทาง เป้าหมายจะทำให้ทุกก้าวที่คุณเดินมีความหมาย และนำคุณไปสู่จุดหมายปลายทางที่คุณได้ตั้งใจไว้อย่างมั่นคงครับ กุญแจดอกที่ 7 การพัฒนาความอดทนและความมุ่งมั่น ระหว่างทางสู่เป้าหมาย คุณต้องเผชิญกับความท้าทาย และอุปสรรค สิ่งที่จะช่วยให้คุณผ่านมันไปได้ คือความอดทนและความมุ่งมั่น ความอดทนก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้ คุณต้องรดน้ำ ดูแล และรอเวลา จนกว่ามันจะเติบโตและออกผล ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แต่มันต้องการเวลาและความมุ่งมั่น อย่ายอมแพ้นะครับ อดทนและมุ่งมั่น แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่คุณต้องการ กุญแจดอกที่ 8 การเรียนรู้จากความล้มเหลว แม้ว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่แล้ว บางครั้งเราก็อาจยังล้มเหลว แต่นั่นไม่ใช่จุดจบครับ แต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้ ความล้มเหลวก็เหมือนกับการขี่จักรยานล้ม ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นใหม่ คุณจะเรียนรู้วิธีการทรงตัวที่ดีขึ้น จงมองความล้มเหลวเป็นครูที่สอนให้คุณเก่งขึ้น อย่ากลัวที่จะล้มเหลวอีกครั้ง เพราะทุกครั้งที่คุณล้มเหลวแล้วลุก คุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นครับ กุญแจดอกที่ 9 การเปิดรับการเปลี่ยนแปลง และสุดท้ายการเปิดรับการเปลี่ยนแปลง คือกุญแจที่สำคัญที่จะทำให้คุณสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องครับ การเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวในตอนแรก แต่เมื่อคุณเปิดใจและก้าวไปข้างหน้า คุณจะได้พบกับโอกาสใหม่ๆที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน จงเปิดรับการเปลี่ยนแปลง เพราะมันคือกุญแจสู่การเติบโตและพัฒนาตัวเองครับ กุญแจดอกที่ 10 การให้ความสำคัญกับความสุขภายใน ในที่สุดทุกสิ่งที่เราทำก็เพื่อตามหาความสุขในชีวิตและความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของภายนอก แต่มันอยู่ที่ความพอใจและความสุขสงบภายในใจของเราเอง ความสุขภายในก็เหมือนกับแสงสว่างในบ้าน แม้ภายนอกจะมืดมน แต่ถ้าในบ้านของคุณยังมีแสงสว่าง คุณจะรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย จงให้ความสำคัญกับการสร้างความสุขภายใน แล้วคุณจะพบความสุขที่แท้จริง ที่มันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิดครับ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายใน และคุณคือคนที่มีพลังในการสร้างชีวิตที่คุณฝันไว้ ทุกก้าวที่คุณเลือกในวันนี้ จะนำคุณไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ